พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็อยู่ที่หลังบ้าน คุณแม่นกน้อยอุไรพรของเรา ไปเบิ่งว่ามื้อนี้เฮาสิมาเอาอีหยัง เอ้า ผู้ใดล่ะนั่นน่ะ มาเอาหยังเนาะแม่เนาะมาลักหยังล่ะมื้อนี้ เอ้าผู้ใดนั่นกังโฮมอยู่หั่นน่ะบ่บ่แม่นแม่ออดมันบ่นี่ โอ้เปลี่ยนคนมาบ่มื้อนี้เปลี่ยนคนมาเอาเนาะ โอ้เจ้าของสวนอยู่ๆเพิ่นเห็นอยู่ดอกมื้อนี้ใส่ได้หยังแน่
สามหน่วย
มาเก็บหยังคุณแม่เก็บหยัง เก็บมะกอก
มันเน่าเหมือนละแม่พุ่นน่ะ มันหล่นลงมา
ปาดคือได้คักแท้อันในมือแม่นหยังนั่น
พักขา
พัก พักขาโอ้ยปาดยุ่งแม่อุดมสมบูรณ์เนาะปาดบักนาวแม่บักนาวเออบ่แม่นบักกูด บักกูดคือคักแท้แท้อันนี้เขาเรียกว่าผักอะไรอะ อันนี้เคยเห็นอยู่น้ำอันเอาไปกินกับ อันนี้แซ่บ
มัน เป็นว่าเน่าเนาะ
ผักกาดหญ้า
ได้อะไรครับ ย่า
อากาศปู
บักกูด
บักกูด
แม่นพู้นน่ะ
เอาไปซาผมเด้อหอมไปไป
จะเอาไปใส่ห้องน้ำ
เออ คัด อันไปล่างเล็บล่างมือยังสิเนาะ
กินโอ้
นี่ผักอันนี้น่ะน่ากินมาก
กาดหญ้าก็เอา
แม่จะเบิ่งยอดผักกันเจ้ายอดผักเกษตรงามงามเราไปใส่เลยมันเจ้าของสวนเราไปอยู่บ่มันนี่
เราไปสอนลำเด็กน้อย
โอ้เราไปสอนล่ำเล็กน้อย
แม่น
เป็นเวลาของ
เอามาแล้วติว้ายแม่เขาสวดออกทางหลัง
ฮะ เอา เฮาออกหลังเด้อเขาอย่าไปนานแล้วเราสิเห็น
สวดออกทางหลัง
ตาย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  มาแต่ถึงนะวันนี้
จะแกงให้เรากินน้ำอยู่ดอก
อุ้ยผักกันนี่งามนี่นะ
ที่เรากินก็แกงมาใหม่
เออ นี่เก็บแกงน้องใหม่นี่นะแม่เขาเออผักหยังนี่
ใส่กระเป๋าในผักกาดหญ้า
เอาก็ใส่ใส่ถุง ใส่ถุงน้องใหม่เฮานี่เด้นี่เมียมื้อนี้เฮาบ่ได้เอาเฮาบ่ได้เอาหลายดอกเฮาเอาพอกินยาอยู่ไสล่ะ
แม่จ๋าแม่
ปาดเบิ่งยุ่งดู มันเห็นเฮาเนื้อหอมนะมันก็อยากนะเฮายุ่งเนาะ
อืม
บ่ได้เอาหน่อยๆเนาะนี่เนาะโอ้
มันโลนอยู่ได้แต่ว่ากวกเรามันเน่าข้างอย่างนั้น
แต่สิเอาคักแน่แท้เนาะบ่อีต่วนผู้ผู้แบกเมียเนี่ยนี่นะ
ไว้เอานี่มาตำบอกแดก
ไปใส่แล้ว อันนี้อีหยังเนี่ยโอ้ยบับใบบักกูดคืองามแท้หมากอะไรอะย่า เดี๋ยวจะไปดูแป๊บหนึ่ง
ต้นบักผักสาบ
เดี๋ยวเราจะไป
จนมันแก่เบิด
คือสีอันนี้งามแท้
งามบ่
ใส่อะ
นี่
อุ้ยสวยมากแล้วเรียกว่าอะไรครับ
บักพักสาบ
หมักพักสาบ มันกินขาดบ่บาทนี้
นี่
จะได้สมาลักมาลักตอนหน้าต่อตาเจ้าของสวน
โอ้ยเอ๊ะเสียงผู้ใดโสหยังกันเนอว่าซั่นผู้ใดส่งบ่เป็นของผู้เสียหรอบ่
เออจะได้สั่งว่าเอ้าแม่บ่อยู่ไปป้าเฮาไปเอาหน่อไม้พะนะแม่ จะได้สั่งว่า
เฮ้ยจังหวะแนวนี้
เจ้าเป็นหยังเป็นหยังคือชวนแม่
บ่ได้สวนย่าวิผุนผู้ต้นเหตุอ่ะพามาพุ่นน่ะป้าดแม่เราดูแลดีดีเด้อพี่น้องบักนาวเรา
อันนี้ฉีดยาไว้เด้อนี่ฉีดยาไว้บ่ให้ไผมาเอาเด้อเนี่ย
หน่วยเท่าใดนี่แม่คือหน่วยใหญ่แท้ ผู้ใดกินเลยผู้ใดกินก็คือจบเลยวันนี้
ใช่
โอ้ยเพิ่นวางยาไปแล้วเด้อ
ว่างยาว่างยาค่ะว่างยาค่ะ
ฝากถึงผู้ใดสิมาลาบักหน้าเตรียมตัวได้เลย ผู้ใดว่าอยากมีชีวิตรอดหามาเอาแม่บอก เพราะว่านี่ยานี่คือสีดไว้ปุ๊บแม่กินได้ผู้เดียวได้นี่
วันนี้อย่างนี้ย้อนหยังย้อนเฝ้าซุ่มนี่ล่ะเจ้าของสวนบักนาวนี่บ่ดีเลยนี่
ปาด ปาดมาหน่วยใหญ่คักแท้สิอ่อนบักนาวเนาะโอ้ยเบิดต้นนี่เป็นตาได้แล้วเงินหลายอยู่ได้นี่เนาะ
บ่ขาย
โอ้บ่ค่ะ <laughs> ปลูกไว้เบิ่งก็ซื้อติแม่
ขายปลูกไว้เบิ่งปลูกไว้โซกินแต่เจ้าของผู้ใดอยากคือรักเท่านั้น
โอ้
ผู้ใดรักยังได้กินค่ะ
เออ
เออ
ผู้ใดรักจองได้กินเด้อเพราะว่าแม่เราว่าแล้วบ่ขาย
ฟังโลด บ่ขาย
จะได้กับบ่ขายเราว่าต้องมาลักเอา
แล้วก็บ่ให้ บ่ขายแล้วก็บ่ให้ผู้ใดอยากก็คือรับเอาค่ะ
โอ้ยบักนาวพี่น้องว่าเป็นบักสมโอเนื้อบักไง
พี่น้องเอ้ย ผู้ใดมาลักตอนบักเล่าข่อยง่ายใหญ่ป่านนี้ผู้ใดจักหารเฮ็ด
เออเออเนาะแม่
เออ
เอาดู
ตอนกับตอนง่ายใหญ่คักใหญ่แม่โอ้ยเนาะก็บ่เก่งอกเก่งใจเนาะ
เขาเห็นมันงามหมดแล้วมั้งแม่เขาก็เลยมาตอนเอาไปปลูกขลาบ่อันนี้เข้าเจ้ากินน้ำหลายเข้าเจ้าก็มา
เข้าใจอยู่ว่าตอนไปปลูกกันแล้วถนอมความรู้สึกของเจ้าของบักนาวแหน่
เพื่อเราสิปลูกได้ตัวใหญ่ปานนี้เด้พี่น้อง
ตอนกับตอนง่ายใหญ่โพดตอนกระได
จังได้หลายไหมแม่
ปากเกี้ยงก็เป็นเนาะ
เออเออเออ
ไม่จังได้หลายกันนี่แม่
เออว่าเลยแม่ว่าเลย
โอ้
เบิ่งพี่น้องพุ่นนะ
หูแล้วล่ะว่าอีเที่ยวน่ะมันสวดลวดได้ไผอ่ะ
อุ๊ย
ได้แม่ตุ๊ก
ว้ายบ่แม่นเด้อบัดนี้เด้อแม่ ตายแล้วตายแล้ว
โอ้มันติส่วนเจ้า
แม่นจ้ะ
โอ
อะส้รุปข่อยผิดติดี ตายแล้วผิดอีกแล้วข่อย
ตายแล้วตายแล้วเฒ่าปานนี้ยังบ่ทันได้ฮู้จักอยู่ว่าผู้ใดส่วนไผ
ตอนนี้โตนลูกนี่นะว่าอยากกินแกงหน่อไม้
โอ้
โอ้
นี่ไปเป็น
มาฟังให้เด็กน้อยส่วนไปบ้านนี่
โอ้ยตายแล้ว โอ้ยตายแล้ว รู้สึกผิดเลย
ตายแล้วตายแล้ว
โอ้ยตายแล้ว
ไปพ่อแม่ว่าสั่นย่าพี่ก็ได้
ไปก็แม่ได้ยินว่าเราบ่อยู่ติ
ยินว่าว่าพี่มา ไปสอนลำเด็กน้อยว่าซั่น
เออ
เอาไปกับไปตัวว่าซั่น
ก็เลยมากันมาเนาะบัดนี้จังได๋สิมาเจอแจ็คพอตพอดีล่ะเฮาก็ได้ถือโอกาสมาบอกเพิ่นเฮาก็สิเอามา มาสู่กินดอกแม่
ถ้าก็ถือรางวัลที่หนึ่งคนแล้วมาเจอแจ็คพอต
ปาดบักกอกบักมันบ่อึดเพิ่นน่ะพี่น้องเบิ่งดู
เราใจดีอยู่หรอกเราให้
เราบอกว่า
เราบอกว่า
มันหางเสียงหรอก
ใจดี
ฟังเสียงเลยเด้อพี่น้อง
เนี่ยเดี๋ยวมันให้กินน้ำอยู่ดอกก็สองถ้วย
เออ ยังกับสิอ่อนลงล่ะค่ะปฏิเสธกินน้ำน่ะ
เออ
ผักหวานบ่ทันโป่งบ่แม่เพื่อสิได้ใส่อัน
โอ้ย
อัน
แกงน้อยบ่
แกงเข้ามาอีกนี่แหม่
เออ
ตรงแม่แพนใช่ล่ะ
ใช่ล่ะ
มันสิโป่งอยู่บ่ผมว่าเก็บดูป่าน
อิ๊
ย่าย่าวี่กินดีดีได้พักการส่งเนี่ย
ว นี่คือมาคักเถอะ เออ
ข้าวเดียวกัน
กินซุมือปานนี้ก็ว่าปวงแล้วเนาะแม่
แหมมันสิโป่งจังได
ข้าวเดียวกับอ้อมนะแม่ตุ๊กว่าสั่น
มันจะ
นี่ล่ะคือวัตถุประสงค์ในขึ้นมาพี่แม่เพราะว่าพักอยู่อันอยู่หอศิลปินมันใหญ่บ่ท่านย้อนกินซุมือนี่ล่ะ
บักเขือกับพวงมาทั้ง
ก็เลยได้มาอาศัยอยู่พี่
มันจะยอดบักบวบ
บักบวกงามงามกันหน่วยเงา
บักเสียข่อยน้องเขาบ่เก็บกินจักเทียไม่ยวีขึ้นมาเนี่ยท่อหำหินนี่มันเก็บ
แม่ลูกข่อยก็เลิกแล้วเลยของอะไรถ้ากินกับซุปน้ำใหม่แย่ดีมากมือเดียวเก็บกินเลย
สร้างแล้ว
มันเราบ่คือพ่อหัวอกผู้ปลูกยังมี
เออเออ
เอ้าผู้ปลูกคือว่ากินก้อนหนานั่นขึ้น
บ่กินแล้วแต่ยังมาแพง
เออ
เอาตีโอ้ยสองหน่วยหนึงแหม
เพิ่น เออ
นี่สองร้อยเท่านั้นน่ะท่อหำหิน
เนี่ยอิ๊ว
บอกมาศูนย์
เออ
คันบ่ได้กินแรงนี่คันบ่แบมาศูนย์ระวังตัวให้ดี จ้า
เป็นข่าวดิเฮาเอามาเด้อแม่เด้ออย่าลืมเด้อ
มาอีหลีล่ะ
เอามาส่งคนเลือเที่ยว
เอามาเดี๋ยวสิได้เอามาส่งเขาล่ะถ้าสิได้เอาไลน์ปะนี่โอ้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 พ่อไปเบิดไปแนวสิเอา
ก็สิไล่ลงไปเรื่อย
เอาละเอาละ
ที่ประตูใส่ละเด้อมันบอกว่าเอาละเอาละแล้วเด้อฝ่าวเมียเด้อเฮา
ไปไปไป
โอ้โอ้
ๆไปไล่ลงไปอีก
ไปเมื่อเมื่อเมื่อ
เอาเห็นมาเอาเที่ยวไปแบก
โอ
จะเมาร้ถอยู่บ่
ย อันไหนก่อ
เขาจะบ่ได้เมารถอยู่มาเอา
ยุ่งการข่อยกกระตุกบ่ได้ข่อยค่าถ่ายคลิปสองมือข่อยบ่ว่าง ไปไปเมื่อก็เด้อบัดนี้พี่น้องเด้อได้แล้ว นี่ล่ะของรักบ่ได้รักดอกเพิ่นเห็นแล้วล่ะ ไปกันเด้อ。